สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ลงทะเบียนจองคิวนะครับสำหรับ พี่ที่ขับแท็กซี่รถแท็กซี่โอเคนะครับก็คือตอนนี้กรมกรมการขนส่งทางบกนะครับก็คือเปิดให้ พี่ที่ขับรถแท็กซี่โอเคนะครับสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับชื่อว่า dlt Driver นะครับตัวนี้ก็จะเป็น เป็นแอปพลิเคชันสำหรับติดตามรถนะครับแทน GPS นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแอปของ กรมการขนส่งทางบกนะครับผมตรงนี้ก็มีการให้เปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับผมณ กรมการขนส่งทางบก ก็คือที่จตุจักรนะครับหรือสำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศนั่นเองครับผม ก็คือจะเริ่มตั้งแต่ สิบห้าธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับแต่ตอนนี้ก็คือว่ากรุงเทพสามารถเปิดจองคิวกันได้แล้วครับผมนะครับผมตั้งแต่วันที่เก้านะครับผมก็คือเดี๋ยวเราไปดูวิธีการจองคิวครับก็คือโหลดแอป dlt Smart Queue นะครับแล้วกดเข้าไปได้เลยครับผมเป็นแอปตัวนี้ สำหรับ สำหรับพี่ๆที่ยังไม่เคยลงแอปตัวนี้นะครับก็คือสามารถลงได้ครับแล้วก็ที่ในช่องของผมเองก็จะมีวิธีการ ลงทะเบียนอยู่นะครับการใช้แอปตัวนี้ก็ตรงนี้ผมผมขอข้ามไปเลยจะเป็นวิธีการจองคิวนะครับสำหรับเปิด dlt Driver นะครับผมตัวนี้ก็จะตรงนี้ก็สำนักงานเขตก็จะเป็นไปส่วนของสำนักงานเขตที่ห้านะครับจตุจักรนะครับผมก็คือคลิกเข้าไปครับจะเปิดเป็นที่เดียวนะครับคลิกเข้าไปแล้วกดโอเคเลยครับผม ก็ตรงส่วนนี้ก็จะเจอเมนูสามเมนูนะครับก็คืองานทะเบียนงานใบอนุญาตงานตรวจสภาพก็คือให้คลิกที่งานตรวจสภาพนะครับผมคลิกเข้าไปครับ คลิกเข้ามาแล้วก็จะเจอเนี่ยครับผม เมนูว่าลงทะเบียนแอป dlt Driver แทนทดแทน GPS นะครับเราคลิกเข้าไปเลยครับผม เนี่ยครับก็จะเจอปฏิทินวันทำการนะครับก็จะเป็นวันเอ่อก็จะมี วันที่ในตามปฏิทินนะครับก็คือสีแดงนี่จะเป็นวันหยุดนะครับสีเหลืองคือเต็มครับสีดำก็คือว่างครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้หนึ่งวันนะครับเป็นวันที่สิบห้านะครับสิบห้า สิบห้าเป็นวันแรกของการเริ่ม ลงทะเบียนหน้างานครับก็คลิกเข้าไปเลยครับเราต้องจองคิวก่อนนะครับจะไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับผมตรงนี้ก็จะว่างสามสิบคิวครับผม ก็มีเวลาตามนี้เลยครับอันนี้เป็นเป็นวันพุธที่สิบห้านะครับ เอ่อ เจ็ดโมงครึ่งแปดโมงนะครับตามนี้เลยครับว่างครับสามสิบคิวนะครับยังไม่มีใครจองเลยครับตรงนี้ก็เพิ่งเปิดวันแรกลงทะเบียนวันนี้นะครับวันที่ห้าวันที่เก้าครับโทษทีวันที่เก้า เรากดเลือกวันนะครับกดเลือกวัน แล้วก็ตรงนี้ว่าสามสิบคิวเราเลือกเวลาครับตรงนี้เราก็เลือกเวลาว่าจะสะดวกช่วงเวลาไหนนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงครับ อ่าแล้วก็กดยืนยันการจองครับตรงนี้ก็จะเป็น ดูรายละเอียดนิดหน่อยนะครับก็คือวันช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงแล้วก็ลงทะเบียนแอป dlt Driver ทดแทน เอ่อ GPS นะครับผมแล้วก็ณสำนักงานขนส่งพื้นที่ห้านะครับจตุจักรกรุงเทพมหานครนั่นเองเราก็กดยืนยันการจองได้เลยครับกดที่ยืนยันครับยืนยันการจอง ก็จะขึ้นมาเป็น คิว อาร์ code นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ชื่อเอ่อแล้วก็ เลขบัตรประชาชนนะครับแล้วก็วันที่วันที่เราเข้านะครับแล้วก็ลงทะเบียนแอป dlt Driver แทน GPS เวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับแล้วก็สำนักงานขนส่งพื้นที่ห้าจตุจักรนั่นเองตรงนี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เมื่อเราจองคิวเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถมาตรวจเช็คการจองคิวที่เราดูได้นะครับกดที่รูป robot ตัวหุ่นยนต์เนี่ยครับคลิกเมนูซ้ายนะครับแล้วก็ไปที่เมนูดูที่จองแล้วครับผมตรงนี้ก็คลิกก็จะมีวันที่ เดือนแล้วก็ปีที่เราจองไว้นะครับวัน สิบห้า เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด ลงทะเบียนแอป dlt Driver ทดแทน GPS เนี่ยครับเป็นเมนูตัวนี้มาเราก็เดินทางมาตามวันเวลาที่นัดหมายนะครับผมวันที่เราจองไว้นะครับผมแล้วก็เตรียมหลักฐานการลงทะเบียนไปด้วยนะครับก็จะมีบัตรประชาชนใบอนุญาตขับรถ สาธารณะนะครับหรือใบอนุญาต เป็นผู้ขับรถทุกประเภทนะครับ หนึ่งถึงสี่ ที่ยังไม่สิ้นยังไม่หมดอายุนะครับผมแล้วก็ แล้วก็อันอีกอันนึงก็คือภาพถ่ายใบคู่มือจดทะเบียนรถนั่นเองครับผมตรงนี้ก็อย่าลืมเตรียมไปด้วยนะครับเป็น หลักฐานการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ส่วนการลงทะเบียนก็ไปที่กรมการขนส่งทางบกจตุจักรนะครับอาคารสามชั้นสองนะครับตรงนี้ก็หรือสำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศนะครับตรงนี้ก็ใครที่อยู่ ไม่สะดวกที่ไหนก็ลองดูครับที่เป็นอีกทางเลือกก็คือสำนักงานขนส่ง จังหวัดทั่วประเทศนั่นเองครับผมก็คือ จะมีการลงทะเบียนรถแล้วก็ลงทะเบียนผู้ขับรถนะครับตรวจสภาพรถแล้วก็บันทึกข้อมูลในระบบ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้แอป ของตัว dltdriver ได้แล้วครับผมตรงส่วนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับพี่ๆนะครับผมก็ลองกัน ก็ยังไงก็รีบจองกันไปนะครับผมแล้วก็ไปลงทะเบียนกันเพื่อเอ่อ ใช้ได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นครับแทน GPS นั่นเองครับผม ก็ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบนะครับพี่ๆก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกันครับและผมจะทำคลิปใหม่ๆที่มีประโยชน์ กันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ